สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ The Minimalist Diary กันอีกครั้งนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ทุกท่านยังคงอยู่ด้วยกันกับ podcaster นมีเช่นเคยนะจ๊ะ แล้วก็ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ พอดีนะไปได้ paper ฉบับหนึ่งนะเป็น paper งานวิชาการนะคะพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นนะแล้วก็มีข้อสังเกตที่พูดถึงประเด็นความเป็น minimalist ก็เลยอยากจะเอามาแชร์ทุกท่านฟังกันนะคะพอฟังเช่นนี้ทุกท่านบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วก็ญี่ปุ่นนะคะ2สัปดาห์ที่แล้วก็ญี่ปุ่นและจริงๆอ่ะต้องบอกว่า paper ฉบับนี้มันเห็นค้านต่อเรื่องประเด็นการเป็นผู้บริโภคนะคะของคนในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเราอาจจะบอกทุกท่านนิดนึงว่าจริงๆงานชิ้นนี้มันพูดถึงคน generation หนึ่งแล้วก็ไปพูดถึงคน generation ก่อนหน้านั้น แต่เราคิดว่างานสัก2สัปดาห์ก่อนที่เราพูดถึงเรื่องความหรูหราคือศัตรูแล้วน่ะจริงๆจะพูดถึงคนอีก gen หนึ่งก็แล้วกันนะคะดังนั้นเดี๋ยวต้องบอกว่าทุกท่านฟังแบบใช้วิจารณญาณแล้วกันนะเพราะว่ามันจะไม่สอดคล้องกับงานสัก2สัปดาห์ก่อนนะคะ โอเค งานชิ้นนี้นะคะต้องบอกว่าแหมขอขอบคุณผู้เขียนมากนะคะคุณซีไมเคิล Hiam นะคะพอดี Berger คุณโกลีเอชจินะคะจาก Bentley University Waltham นะคะ Massachusetts สหรัฐอเมริกานะคะขออนุญาตย้ำนะคะ paper วิชาการฉบับนี้มีชื่อว่า Japan's Millennials: The Minimalist Consumer of the Yutori slash Satori Generation นะคะซึ่งในวงเล็บเราอ่ะก็งงไม่ต่างจากท่านว่า นะคะพร้อมเดียนน้ำลายยืดนิดหน่อยยูโทริคืออะไรนะ ซาโทริคืออะไรนะแต่วันนี้นะคะเราจะได้มาเรียนรู้ศัพท์ใหม่ไปพร้อมๆกันก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าสำหรับท่านใดก็ตามที่เชี่ยวชาญภาษาญี่ปุ่นนะเดียนกราบขออภัยไปก่อนเพราะว่าพออ่านไปแล้วแบบ มันมีศัพท์ที่มันเป็นศัพท์เฉพาะญี่ปุ่นเยอะมากนะคะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะแบบพูดยังไงให้มันถูกต้อง ก่อนอื่นเลยเนี่ยทั้งฉบับเนี่ยเขาจะพยายามพูดถึงคน Gen Y นะคะหรือคน Millennials นะคะ คืองานชิ้นเนี้ยเขาจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็น Yutori นะหรือ Satori Generation เนี่ยจะเป็นกลุ่มคนที่เกิดอยู่ในช่วงระหว่าง 1987 นะถึง 1996 อย่างไรก็ตามคือมันจะคาบเกี่ยวความเป็น Millennial นะคาบเกี่ยวความเป็น Gen Y นะคะเขาก็เลยจะพูดในภาพรวมๆนะคะประมาณนี้เอาล่ะ จริงๆแล้วเขาบอกว่า เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเพราะการเปลี่ยนแปลงระบบการศึกษาในประเทศญี่ปุ่นค่ะ เดียนฟังแล้วงงนิดนึง เพราะว่างานชิ้นอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบเอาความเป็นการศึกษาเข้ามาเกี่ยวข้องหนักหนาขนาดนั้นน่ะกับเรื่องราวของวัฒนธรรมการเป็นผู้บริโภคคือมันจะมีบ้างแต่เหมือนกับเรื่องนี้เขาเน้นเรื่องการศึกษาเลยนะทั้งที่เราบอกว่าจริงๆแล้วอะเราเองนะมองเนาะอาจจะแบบฟันธงการศึกษาเป็นส่วนหนึ่งนะคะแต่นอกนั้นมันยังมีเรื่องราวของวัฒนธรรมนะคะการ influence จากต่างชาติหรือแบบเงินทุนที่หลั่งไหลเข้ามาอะไรแบบเนี้ยแต่ว่างานชิ้นเนี้ยเพราะว่ามันพูดถึงเรื่องการศึกษาที่เปลี่ยนแปลงโดยรัฐส่งผลให้เกิดคนยุค generation หนึ่งที่มีพฤติกรรมแปลกแตกต่างไปจากคนยุคก่อนๆนะคะมันเลยน่าสนใจว่าเอ๊ะทำไมเขาตั้งข้อสังเกตเช่นนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปพบพร้อมๆกันนะคะเขาบอกว่าในปี 1978 เนี่ยกระทรวงศึกษาธิการของญี่ปุ่นนะคะซึ่งชื่อยาวมากเดี๋ยวอ่านให้ฟัง Ministry of Education Culture Sports Science and Technology นะคะชื่อย่อ MEXT MEXT นะคะนี่ก็วงเล็บอ่านเอง ก็คือกระทรวงศึกษาธิการวัฒนธรรมกีฬาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คือต้องบอกว่าประเทศที่มีกระทรวงเยอะเป็น20กระทรวงนี่คือประเทศไทยนะหลายประเทศเขาเลือกที่จะมีกระทรวงจำนวนไม่มากนะคะอย่างญี่ปุ่นนี่ดูรวบรัดเชียนะคะถ้าเป็น MEXT เนี่ยหลายคนก็แบบเอ๊ะ มันเกี่ยวข้องกับประเทศไทยบ้างไหมมีนะคะก็คือเป็นหน่วยงานหนึ่งถ้าเราไปดูเนาะที่เขาให้ทุนเราไปเรียนต่อนะคะเรียกว่าแต่ก่อนเรียกทุนมงใช่ไหมคะปัจจุบันเขาก็เหมือนกับคำว่ามงนี่มันอาจจะแบบ เหมือน outdated ไปแล้วมั้งเนาะแต่ว่าจะอยู่ under MEXT เนี่ยแหละค่ะเจ้าทุน MEXT เนี่ยนะคะโอเคเขาบอกว่าปี 1978 เนี่ยมันมีคำญี่ปุ่นขึ้นมาคำหนึ่งนะชื่อว่ายูโทริเคียวอิกุนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย นี่คนเขียนยังบอกเลยว่าไม่รู้จะคือมันจะแปลแบบเป็นภาษาอังกฤษยังไงดีนะนะคะและในสุดเขาก็แปลว่าอ่ะโอเคถ้าพูดถึงระบบการศึกษาของญี่ปุ่นเนี่ย คำว่ายูโทริเคียวอิกุเนี่ยหมายถึงนโยบายนะคะ ที่เหมือนกับมันนโยบายมีความผ่อนคลายอ่ะคือมีความถ้าสมมติพูดถึงเรื่องการเรียนก็คือความเข้มข้นของมันเนี่ยน้อยลงนะคะซึ่งเราก็เลยมีความรู้สึกว่านะคะแล้วก็ทั้งเรื่องเรียนเข้มข้นน้อยลงนะคะบรรยากาศการเรียนก็เหมือนกับทำให้มันแบบนะคะผ่อนคลายขึ้นซึ่งเราอ่ะจะไม่ค่อยเข้าใจว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเราเรียนหนังสือไปถ้าเป็นมุมมองของภาครัฐเนาะก็น่าจะให้เรียนหนักๆไปก็ดีแล้วอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือแบบสมมุติมองกลางๆไว้ก่อนว่าเพราะว่าชาติของญี่ปุ่นเนี่ยในมุมมองทัศนคติของเราที่มีต่อคนญี่ปุ่นคือตั้งใจเล่าเรียนศึกษาเล่าเรียนซึ่งการศึกษาเล่าเรียนอย่างตั้งใจแม้กระทั่งเรื่องของโดเรมอนยังพูดถึงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแม้กระทั่งเป็นการ์ตูนโอ้ my gosh นะคะทำให้ชาติเขาแบบเจริญนะทางด้านนะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไม่ใช่หรออะไรเงี้ยอันนี้คือคำถามเรานะ แต่ว่าพออ่านไปก็เฮ้ยอยู่ดีๆเกิดรู้สึกเห็นใจนักเรียนญี่ปุ่นขึ้นมามากๆโดยเฉพาะรุ่นก่อนหน้าที่จะมีการปฏิรูปการศึกษาของเขาเนี่ยค่ะเขาบอกว่าพอปี 1978 เนี่ย มันก็ไม่ได้มีคนสนใจมากนักหรอกคำว่ายูโทริเคียวอิกุเนี่ย จนกระทั่งนะนโยบายนี้พอมันเกิดขึ้นแบบจริงจังเลยในปี 1992 นะคะกระทรวง ศึกษาธิการนะแบบคือแบบชื่อยาวงั้นขอย่อเป็นกระทรวงศึกษาแล้วกันเนาะกระทรวงศึกษาเนี่ยนะคะเขาก็บอกเลยว่าให้เด็กเนี่ยได้วันหยุดเพิ่ม1วันนะคะก็คือวันเสาร์1วันเฮ้ยพออ่านมาถึงนี้ตกใจแม่คือหมายความว่าก่อนหน้า1992นะคะ จนถึงยุคไหนไม่รู้แหละก่อนหน้านั้นเด็กญี่ปุ่นได้หยุดเพียงสัปดาห์ละ1วันจ้ะคือโรงเรียนเปิดวันเสาร์ เดียนจะเป็นลมเลยเข้าใจแล้วโอเคสมควรแล้วที่จะมีนโยบายนี้ออกมานะเขาบอกว่าในขณะที่ชาติอื่น enjoy กับการหยุด2วัน ญี่ปุ่นเพิ่งจะมีเองนะ1992เนี่ยให้หยุด1วันเสาร์นั่นแปลว่าอีก3เสาร์ที่เหลือนะคะหรือ4เสาร์ที่เหลือถ้าสัปดาห์นั้นมี5สัปดาห์ในเดือนเรียนต่อไป เราก็คิดว่าพ่อแม่ก็อาจจะมีต่อต้านบ้างแต่คงไม่เยอะปรากฏว่าที่ไหนได้พ่อแม่คือ red alert มากค่ะแบบเฮ้ยทำไมทำอย่างนี้แล้วก็เลยมีผลิตภัณฑ์หนึ่งขึ้นมานะคะ เรียกว่าเป็น private cram school นะคะ ซึ่งหมายความว่า ในวันเสาร์แทนที่เด็กเนี่ยจะได้หยุด1วันนะต่อเดือนนะคะกลายว่ามีโรงเรียน private cram school เนี่ยขึ้นมาเพื่อให้ผู้ปกครองเอาเด็กไปยัดแล้วก็ไปเรียนหนังสือวันเสาร์เหมือนเดิมนะคะ เดียนก็เหงื่อแตกซิดนะคะคือนอกจากนี้เนี่ยกระทรวงศึกษาเขาก็เปลี่ยนอีกแบบนึงแต่เดิมเนี่ยเราก็เพิ่งรู้ว่าเด็กๆเนี่ยก็จะได้เหมือนกับรู้แหละว่าตัวเองอ่ะอยู่เป็นลำดับที่เท่าไหร่ของชั้นเรียนเพราะว่ามันอาจจะแบบประกาศด้วยคะแนนอะไรแบบนี้เนาะเขาก็เปลี่ยนเป็นระบบ ตะวันตกซะก็คือเป็น grading system นะยกตัวอย่างก็เป็นเกรดแบบเหมือน A B C D นะถ้าเทียบกันก็เป็นแบบนั้นนะคะทำให้จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ถ้าเรานะสมมตินะเป็นคนที่แบบสอบทีไรเนี่ยเราก็ได้ที่โหลอะไรเงี้ยมันก็หดหู่เนาะแต่ถ้าเราสอบทีไรแล้วอย่างน้อยเราได้ C แล้วรอบหน้าขยับเป็น B ชีวิตเราอาจจะมีความรู้สึกที่ดีขึ้นกับชีวิตก็ได้นะคะอันนี้ก็เลยต้องบอกว่าคำว่ายูโทริมาแล้วนะคะยูโทริมาแล้วมันก็เป็นผลจากเรื่องราวของการศึกษานะคะ ขอสลับกระดาษนะฮะเนื่องจากอ่าน paper จะมีเสียงนิดนึงนะทุกท่าน โอเคทีนี้เขาบอกว่าอย่างของญี่ปุ่นเองเนี่ยค่ะอย่าลืมว่ายุคตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2เป็นต้นมาเนี่ยนะคะญี่ปุ่นเองไม่ต้องไปโฟกัสกับเรื่องราวของทหารอีกต่อไปนะคะเพราะว่าต้องพูดตามตรงว่า คือมันล่มสลายไปแล้วนะคะหลังสงครามโลกครั้งที่2ความยิ่งใหญ่ในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยนะคะไปแล้วดังนั้นสิ่งที่เราจะไปโฟกัสนะแทนที่จะเป็นเรื่องการทหารความแข็งแกร่งใดๆว่าไปเนี่ยเมื่อมันไม่มีจุดโฟกัสตรงนี้ก็ไปวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปเลยฟิวนะคะและก็ทำให้เศรษฐกิจของญี่ปุ่นเนี่ยเติบโตขึ้นนะคะอย่างรุนแรงต้องใช้คำนี้นะคะ จนกระทั่งเอาพูดตามตรงว่ามันก็ไป slow หลังช่วงปี 1990 กว่าๆไปแล้วนะคะซึ่งในยุคที่แบบมันเติบโตอย่างเงี้ยมันก็มีการพัฒนาทางเทคโนโลยีนะคะและอื่นๆอีกมากมายซึ่งต้องบอกว่า มันเหมือนกับอเมริกาในช่วงปี 1960 กว่าๆที่บ้านเรือนมีทีวีดูนะคะ มันก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนพฤติกรรมคนอเมริกันในหลายรูปแบบรวมทั้งเรื่องของการเมืองด้วยนะ ทีนี้ของญี่ปุ่นก็เช่นกันนะคะปรากฏว่าสิ่งที่มันเจริญงอกงามขึ้นทำให้คนญี่ปุ่นมีทีวีนะคะมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะและอันนี้เป็นเฉพาะคนเอเชียมากนะคะ เครื่องมือหุงข้าวนะคะแบบหุงข้าวอัตโนมัติอะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์อีกมากมายนะบอกตรงๆซึ่งมันทำให้ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคนญี่ปุ่นเนี่ยได้เปลี่ยนไปนะคะทีนี้เขาบอกว่าในปี 2002 นะคะกระทรวงศึกษาธิการของญี่ปุ่นทำท่าจะปฏิรูปการศึกษาให้เพิ่มขึ้นปรากฏว่าถูกประท้วงนะคะจากนี่เลย เหมือนกับสมาพันธ์คุณครูแห่งชาตินะทำการประท้วงไม่ให้แบบมีการปฏิรูปไปแล้วพอกันทีนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยบอกว่าเอาละนะคะยุคที่เป็นเรียกว่าเป็นยุคแบบปฏิรูปแบบก้าวหน้ามากๆอะไรเงี้ยนะคะตั้งแต่ 1992 ที่เห็นผลเป็นต้นมาเนี่ยมันก็เหมือนกับสิ้นสุดนะคะ ทีนี้อย่างไรก็ตามถึงแม้มันจะสิ้นสุดแต่ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นณยุคนั้นเนี่ยไม่ได้สิ้นสุดนะคะ เขาก็เลยบอกว่า ถ้ามานับกันจริงๆเนี่ยจริงๆเนี่ยนะคะ ดูซิว่าคนที่เกิดในปี 1987 ถึง 1996 เนี่ย คนกลุ่มเนี้ยนะคะซึ่งเป็นกลุ่มที่เคยเรียนในโรงเรียนรัฐบาลมาก่อนเนี่ย ปัจจุบันนี้เขาเขียนงานเนี้ยมัน เอาสถิติมาจาก Statistics Japan ปี 2017 นะคะเขาบอกคนยุคนี้ซึ่งปัจจุบันก็จะแบบ 20 ปลายถึง 30 เท่าไหร่ไม่รู้เนาะ20 ถึง 30 เนี่ย มีจำนวนถือเป็นประชากรทั้งสิ้นนะคะ อยู่ที่ราว 14 ล้านคน นะจากประชากรญี่ปุ่นทั้งหมดก็อยู่ที่มัน 11% นะซึ่งเราก็ต้องบอกว่าเอ้ยเป็นจำนวนไม่น้อยเนาะไม่น้อยไม่มากอ่ะ 11% นะคะ ทีนี้ก็กลายเป็นว่าเขาก็เลยเรียกยุคเจนนี้ว่า Yutori Generation นะเป็นผลมาจากนโยบาย Yutori ที่ว่านั่นเองนะคะ Yutori Generation ถูกมองลบหมดเลยที่รักนะคะถูกมองว่าเป็นเด็กที่แบบโอ้ถูกเลี้ยงดูมาดีเกินไปนะคะถูกเลี้ยงดูมาอย่างประคบประหงมเกินไปนะคะและก็ถูก spoil เกินไปนะคะอันนี้ก็เป็นเชิงลบทั้งสิ้นเขาบอกว่า Yutori Generation ที่ว่านี้นะคะ ก็ไม่สามารถที่จะรับการถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้นะคะหลีกเลี่ยงการมีปฏิสัมพันธ์นะคะแบบเหมือนกับถ้าเราจะมีเขาเรียกว่าอะไรการสนทนาระหว่างกันเนี่ยนะ communication ทั้งหลายในการสื่อสารกันเนี่ยหลีกเลี่ยงการสื่อสารแบบ face to face นะคะนึกถึงเราเนาะเราอาจจะแบบ เดี๋ยวไลน์ไปบอกนะเตงนะคะแต่ว่าถ้าเจอหน้าต่อหน้านี่ไม่กล้าพูดอะไรมากนะคะและที่สำคัญต้องบอกว่าไม่ได้มี เหมือนกับไม่เห็นเลยว่าเอ๊ะการที่เราจะต้องทำงานแบบ overtime นะคะคือทำงานนอกเวลาเนี่ยแล้วก็ไม่ได้เงินเนี่ยมันจะมีประโยชน์อะไรนะกลุ่มนี้ไม่เห็นด้วยนะคะไม่ได้สนใจที่จะไปดื่มเหล้านะอย่าลืมนะว่าญี่ปุ่นนี่นะจุดจุดหนึ่งจุดพีเขาเนี่ยทำงานวันละ10บ้าง11ชั่วโมงแล้วยังต้องไปกินเหล้าต่อกับเจ้านายคนกลุ่มนี้นะคะ ยูโทริ generation ไม่สนใจที่จะไปกินกับเจ้านายเช่นกันนะก็รู้สึกว่ามันไม่เห็นจะมีประโยชน์เลยนะคะแล้วก็เหนือไปกว่านั้นพูดตามตรงนะคะเจ้านายของคนกลุ่มนี้บอกว่าเฮ้ยคนยุคยูโทริ generation เนี่ยนะคะไม่ค่อยเชื่อฟังนะคะแล้วก็แหมนอกจากไม่เชื่อฟังนะคะยังเหมือนกับสนใจแต่เรื่องตัวเองอะนะคะคือแทนที่จะไปสนใจว่าเฮ้ยบริษัทต้องอยู่รอดนะบริษัทนี่ต้องทำตามเป้าประสงค์มีการบรรลุวัตถุประสงค์คือแบบ เป้าประสงค์กลุ่มนะเป้าประสงค์องค์กรอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง Don't give a damn นะคะสนใจตัวเองเสียมากกว่า ซึ่งกลายเป็นว่า ในแง่มุมหนึ่งนะคะ เราก็รู้สึกว่าเอ้ยเจนเนี้ยมันก็ดูเป็นตัวของตัวเองดีสนใจความต้องการของตัวเองดีนะคะแต่ว่าคนรุ่นอื่นๆน่ะ เอาเป็นว่ารุ่นก่อนละกันเนาะเหมือนผู้ที่อาบน้ำร้อนมาก่อนก็จะมองอ๋อรุ่นนี้แล้วก็ส่ายหัวหนึ่งทีนะคะ ทีนี้ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคนญี่ปุ่นมีความเห็นในภาพรวมว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะที่คนกลุ่มยูโทริเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงที่จะแข่งขันกับเพื่อนๆนะคะที่เป็นชาวจีนหรือชาวเกาหลีใต้ คือมองนอกจากมองแบบในปัจจุบันเป็นในเชิงลบมองอนาคตก็เป็นเชิงลบอีกนะคะคือฟังแล้วเศร้ามากนะคะ คือคนกลุ่มนี้ เอาตรงๆนะ ถูกเรียกว่านะคะ generation of the resign นะคะยุคแห่งการลาออกนะคะ เขาบอกว่ากลุ่มนี้เอาเข้าจริงพอไปดูไปดูมาเนี่ยก็ไม่ได้สนใจถึงเรื่องของที่มีราคาแพงนะคะไม่ได้สนใจในการที่จะแบบอยากจะครอบครองรถยนต์นะคะหรืออะไรที่คนทั่วไปมองว่าเอ้ยมันดูน่าจะแบบคือเราต้องมีความทะเยอทะยานบ้างสินะดูคนรุ่นเนี้ยมันขาดตรงเนี้ยขาดความทะเยอทะยานนะคะเดี๋ยวเรามาดูสถิติกันสักหน่อยนะคะในงานชิ้นนี้ก็ไปอ้างอิงงานจาก The Business Daily Nikkei นะคะเขาบอกพอผลสำรวจเนี่ยนะคะผู้ชายวัย 20 ปีขึ้นไปเนี่ยนะคะในช่วงอายุ 20 บวกๆเนี่ยนะคะ ในปี 2000 บอกว่า 48% เนี่ยอยากที่จะมีรถยนต์นะเป็นของตัวเอง แต่พอปี 2008 ซึ่งเราก็บอกโอเค 2008 นี่จริงๆน่าสนใจว่าต้องนับประเด็นนี้เข้าไปด้วยคือเหมือน economic crisis พอดีกลับเหลือคนที่อายุ 20 บวกเนี่ยเท่าเดิมเนี่ยนะคะ เหลือแค่ 25% เท่านั้นเองนะของชายญี่ปุ่นเนี่ยที่อยาก จะมีรถเป็นของตัวเองนะคะ นอกจากนั้นไม่พูดถึงประเด็นของที่แบบเป็นชิ้นใหญ่อย่างรถยนต์นะ กลายเป็นว่า เด็ก กลุ่มนี้นะคะยังรู้สึกว่าเฮ้ยในที่เขาไปสำรวจเนี่ย 25% เนี่ยอยากนะคะแหมอยากจริงๆที่จะลดค่าอาหารนะคะเหมือนอาจจะใช้100เนี่ยก็อยากจะลดให้มากกว่านี้แล้วก็กว่า 70% ที่เขาไปสำรวจมองว่าอะไรก็ตามที่มีมูลค่ามีราคามากกว่า300กว่าบาทขึ้นไปก็คือ10เหรียญสหรัฐน่ะนะคะ เท่ากับว่ามันราคาแพงแหละนะคะประมาณนั้น ซึ่งแล้วนอกจากนั้นคนกลุ่มนี้ก็ฝากมาบอกว่านะคะไม่ได้มีความตั้งใจที่จะจ่ายเพิ่มมากกว่าเดิมแม้แต่เพียงเยนเดียวนะคะต่อให้เงินเนี่ยหล่นมาจากฟากฟ้าก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากจะใช้จ่ายเงินมากกว่าเดิมโอ้โหเป็นไงล่ะคะสุดยอดไปเลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีอีกชื่อหนึ่งนะของคนกลุ่มนี้คือแต่เดิมเนี่ยเราก็จะเป็นแบบ ชื่อหนึ่งใช่ไหมคะแต่ปรากฏว่ามันมีอีกชื่อหนึ่งซึ่งเรามองว่าชื่อนี้เป็นชื่อที่แบบออกที่จะเป็นแนวบวกสักนิดหนึ่งนะมากกว่า Yutori Generation นั่นก็คือคำว่าซาโทริ นะคะทีนี้ถามว่าคำว่าซาโทริเนี่ยมันแปลว่าอะไรนะคะบอกคำว่าซาโทริเนี่ยมันมาจากเหมือนกับพุทธนิกายเซนนะคะ หมายความว่าเป็นเลเวลสูงสุดของ enlightenment นะคะ คือเหมือนกับถ้าเรานึกถึงแบบประทานโทษนะคะในเชิงพุทธนะคะการแบบประสบการณ์ enlightenment นะคะ awakening นะคะสำหรับเรานี่ถ้าสูงสุดนะเชิงเรานะคือตรัสรู้เลยนะคะ มันก็จะเป็นในเชิงอันนี้สำหรับเราก็ถือว่าเป็นเชิงบวกแล้วกันนะสำหรับการมองว่าถ้างั้นเราลองไม่ใช้คำว่ายูโทรินะคะเราลองมาใช้ซาโทรินะคะกันดีกว่านะคะซึ่งตรงนี้เขาก็บอกว่าเอ้ยคน กลุ่มนี้มีความแตกต่างจากคนญี่ปุ่นซึ่งเป็นความเข้าใจเดิมยกตัวอย่างเช่นนะคะ เขาบอกว่าในวัฒนธรรมเดิมของญี่ปุ่นเนี่ยนะคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่า ราคาแล้วก็เหมือนกับคุณภาพของมันเนี่ยนะคะ มันจะเกี่ยวพันกัน นะหมายความว่า ผู้บริโภคเองเนี่ยไม่สนเลยนะคะไม่ได้กลัวที่จะจ่ายราคาแพงเพราะว่าคาดหวังอยู่แล้วว่าของที่มีราคาแพงคือของที่ดีมีคุณภาพนะคะคือมันไปด้วยกันคุณภาพกับราคาดังนั้นเราก็อาจจะไม่แปลกใจที่ว่าทำไมคนถึงยอมจ่ายเงินแพงมากๆเพื่อให้แบบได้แตงโมลูกโตๆหวานๆนะคะอะไรแบบนั้น ซึ่งกลายเป็นว่าคนเจนเนี้ยนะคะ เราเรียกซาโทรินะกันนะคะ ซาโทริเนี่ยกลายว่าเหมือนกับ แหกกฎแหวกกฎจากในอดีตชาติขึ้นมานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกนะว่ามันเป็นเรื่องดีหรือมันเป็นเรื่องไม่ดีแต่แค่บอกว่าถ้าคุณจะเหมือนกับทำผลิตภัณฑ์อะไรบางอย่างซึ่งมาให้คนกลุ่มนี้ถ้าในญี่ปุ่นที่เขานับว่ามีอยู่ราว 11% นะของประชากรญี่ปุ่นเนี่ยนะแต่ก็เป็นหลักเป็น10กว่าล้านเนี่ยนะคะ จะต้องทำอย่างไร เขาบอกในกลุ่มนี้ก็คือหนึ่งแน่นอนไม่ชอบของแพงนะคะ เอาแบบของเนี่ยก็ไม่ได้สะสมของมากนะคะ แล้วก็ให้คุณค่าแก่ยกตัวอย่างนะเช่นแบบหลายคนบอกเอ้ยเราจะไปร้านอาหารที่ราคาแพงๆอะไรแบบนี้คนกลุ่มเนี้ยเขาไม่ได้มีความที่จะ ให้คุณค่ากับสิ่งนั้นแต่เขากลับให้คุณค่าว่าอ่ะ มาเพื่อนๆมาเจอกันที่บ้านนะมาทานอาหารที่ทำทานเองที่บ้านเนี่ยเป็นการให้คุณค่าของคนกลุ่มเนี้ยนะของ Satori Generation นะคะ นอกจากนี้อ่ะใช้คำนี้ เขาก็ยังดื่มแอลกอฮอล์น้อยกว่าคนรุ่นก่อนๆนะเยอะมากนะคะ อันนี้ซึ่งแบบเป็นข้อสังเกตของนักวิจัยนะที่แบบพอไปสัมภาษณ์สำรวจอะไรบอกเอ้ยกลายว่าเอ้ยคนกลุ่มนี้ดื่มแอลกอฮอล์น้อยและนอกจากนั้นธุรกิจบางอันน่ะเชื่อไหมว่าเราว่ามันอาจจะต้องมีการล่มสลายนะคะก็คือคนรุ่นเนี้ยนะคะ ก็ไม่ไปเล่นปาจิงโกะนะคะหรือว่าการพนันอื่นๆซึ่งเป็นเรื่องดีนะคะ ดังนั้น ปาจิงโกะเองเนี่ยกลายเป็นสัญลักษณ์ของความว่าเป็นคนอีกรุ่นหนึ่งนะคะเป็นกิจกรรมที่คนอีกรุ่นหนึ่งเล่นแล้วแต่ไม่ใช่รุ่นเรานะคะ ดังนั้นคำถามก็คือว่า โอเค ผลิตภัณฑ์แบบไหนล่ะที่คนรุ่นนี้จะชอบนะคะเขาก็ใช้คำว่าคนกลุ่มนี้จะดู cost performance นะคะและผลิตภัณฑ์ที่โอเคนะคะปังมากสำหรับคนกลุ่มนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ราคาไม่ได้แพงมาก และถ้าเป็นเสื้อผ้ามันก็จะเป็นเสื้อผ้ากลางๆที่สามารถ mix and match ได้ในหลายๆสไตล์คือหมายความว่าไม่ได้ใช้ทีเดียวแล้วคนจะจำได้แม่นนะเนาะคือใช้แล้วก็ไปโปะกับอันนั้นไปโปะกับนี้ในรอบโอกาสหน้าได้นะดังนั้นยี่ห้อที่ถ้าเราจะสร้างอะไรขึ้นมาสักอย่างให้คนรุ่นนี้นะยี่ห้อที่ได้รับความนิยมก็คือแน่นอนค่ะที่รักยูนิโกโลนะญี่ปุ่นเขาจะเรียกโกโลเนาะยูนิโกโลนะคะแล้วก็ H&M นะคะก็ดังนั้นถ้าท่านจะไปทำธุรกิจในประเทศญี่ปุ่นก็เรียนเชิญดู2ผลิตภัณฑ์นี้นะคะดังนั้นภาพรวมทั้งหมดทั้งมวลของเอกสารชิ้นนี้พยายามจะบอกว่านี่แหละนะนะคะต้องใช้คำนี้เลยนี่แหละนะผลจากการศึกษาที่มันมีความ strict น้อยลงมีความผ่อนคลายมากขึ้นนะคะได้เสริมสร้างผลิตภัณฑ์คนกลุ่มหนึ่งขึ้นมาซึ่งในมุมลบเขาอาจจะบอกว่ามีความอดทนน้อยลงมีความเชื่อฟังผู้ใหญ่น้อยลงนะคะใดๆแต่ก็ไม่ลืมเช่นกันว่ามันมีทั้งเรื่องเศรษฐกิจเข้ามาเกี่ยวข้องเลยเนาะที่บอกว่าหลายๆคนก็ยังพึ่งพิงคุณพ่อคุณแม่ทางด้านการเงินให้ใน paper นี้ก็พูดเหมือนกันนะคะ ซึ่งรวมๆขมวดปมมันทั้งเรื่องของเศรษฐกิจเองผลจากกระบวนการการศึกษานะทำให้คนแบบ relax มากขึ้นกว่าคนยุคเก่า ความทะเยอทะยานอะไรอาจจะแบบมีน้อยลงนะแล้วก็เรื่องของการทำงานเป็นทีมที่แบบ ต้องเชื่อฟังเจ้านายอะไรแบบนี้นะคะออกไปด้วยทำงานเพื่อบริษัทอ่ะมันตรงเนี้ยมุมเนี้ยมันน้อยลงไปหมดเลยนะคะแต่ก็เกิดผลิตภัณฑ์หนึ่งขึ้นมาก็คือว่าอุ้ยทำให้คนกลุ่มนี้ยินดีที่จะเป็น minimalist นะคะยินดีที่จะไม่ได้ใช้จ่ายเยอะอย่างที่บอกโหถ้าบอกว่า10 US ดอลลาร์ถือว่าราคาแพงแล้วเนี่ยนะคะเราก็นึกไม่ออกเลยว่าจะสามารถที่จะซื้ออะไรได้เยอะๆนะคะแต่ว่าอันนึงที่เราคิดว่าน่าจะดีเหมือนกันนะก็คือพวกห้างแบบหรือที่ขายของราคาแบบไดโซะเงี้ยเนาะหรือขายของที่ราคาไม่เกิน100 เยนเนี่ยแล้วก็ใช้ได้ดีเนาะอย่างเช่นผลิตภัณฑ์เช่นพวกปากกาพวกอะไรที่แบบคนจะต้องใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยน่าจะเหมาะกับคน รุ่นเนี้ยนะคะซึ่งต้องบอกว่าสำหรับเราตอนจบเนี่ยมันอาจจะขึ้นต้นด้วยคำคำหนึ่งนะคะแต่เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะเรียกคนรุ่นนี้ว่ารุ่นซาโทริ generation นะคะ ดังนั้นซาโทริ generation ถ้าพูดถึง เราก็บอกว่าส่วนตัวนะมันเป็นมุมบวกนะคะในมุมลบเนี่ยแน่นอนทุกรุ่นมันมีอยู่แล้วนะคะแต่เราก็มองในมุมบวกว่าเอ้ยถ้าเป็นเช่นนี้ในอนาคตผลิตภัณฑ์ทั้งหลายก็ต้องปรับเนาะ อาจจะต้องมีความเป็น eco friendly มากขึ้นนะคะราคาไม่แพงนะคะคือของราคาแพงนี่อาจจะขายได้น้อยลงและในโลกแห่งอนาคต ก็อาจจะทำให้อุตสาหกรรมต่างๆนะหรือว่า fast fashion ทั้งหลายแหละเนี่ยที่เคยทำอะไรแบบ ปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บราคาสูงๆเนี่ยได้เปลี่ยนไปนะคะอ่ะประมาณนี้แต่นั่นก็เป็นเรื่องราวเพียงแค่หนึ่งตัวอย่างหนึ่งประเทศเท่านั้นเองที่พาไปก็คือประเทศญี่ปุ่นนะคะคือ EP นี้ฟังแล้วดูเครียดเนาะพูดเองยังรู้สึกเครียดเองเลยว่าเหมือนแบบเราพยายามจะแบบเอารายละเอียดทุกอย่างมาขมวดปมนะคะ คำถามก็คือว่า เรามองสังคมไทยอย่างไรแล้วกันเนาะเปรียบเทียบเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าเราเอามาจากแต่ paper ไม่นั่งวิเคราะห์อะไรใดๆเลยนะ เรามีความรู้สึกว่าตอนนี้คำว่า minimalist เนี่ยมันมาแรงเหมือนกันในประเทศไทย สาเหตุที่ทำไมถึงรู้เนาะเพราะว่าเราจัดรายการสมัยก่อนน่ะคนก็แบบ what นะคะ minimalist เหมือนแต่เดิมเลยที่เราพูดคำว่า podcast เวลาเราไปสัมภาษณ์ชาวบ้านเนี่ยนะคะ ชาวบ้านเนี่ยคือหมายถึงแขกรับเชิญหมายถึงเหมือนแบบไปสัมภาษณ์แบบอะไรเงี้ยทุกคนที่แบบ podcast คืออะไรปัจจุบันนี้ก็คืออย่างที่รู้กันไม่ต้องถามแล้วเหมือนกันพอพูดถึงคำว่าเฮ้ยฉันเป็น minimalist เนี่ยในปัจจุบันก็เรียกได้ว่าคน กลุ่มหนึ่งอ่ะก็จะไม่ได้ถามแล้วว่ามันคืออะไรหรอก็คือเราว่ามันเป็นคำที่แบบ mass แหละนะคะแต่จุดที่เราคิดว่าต่างคือ ถ้าเป็นญี่ปุ่นที่เขาพยายามจะบอกใน paper นี้นะหมายความว่ามันถูกฝังรากมาอย่างยาวนานผสมกับความแบบโอ้แบบ slow down ในเรื่องของเศรษฐกิจของญี่ปุ่นจริงๆอะนะแต่ของเราเนี่ยเรามองว่ามันเป็นการ influence มาจากข้างนอกนะคะยกตัวอย่างเช่น มันจะมาเรื่องของสถาปัตย์ก่อนแบบ minimalist นะอันนี้ไม่ใช่ของเฉพาะไทยนะเหมือนกับของทั่วไปก็คือไอ้คำว่า minimalist เนี่ยคืออ่านใน paper หนึ่งมันก็พูดถึงว่ามาจากวงการสถาปัตย์เนาะแบบอารมณ์น้อยแต่มากเนี่ย แล้ว wave ถัดๆมาก็จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ซึ่งมาจากต่างประเทศนะคะ แล้วก็เราเองอะตัวเราเราก็วัดที่ตัวเราเนาะเป็นมาสักเกือบ10 ปีเนี่ยเราก็ไปอ่านหนังสือของ โจชัวฟิลมิลเบิร์นแล้วก็ไรอันนิคดีมัสก็คือไปซื้อหนังสืออ่าน แล้วดังนั้นเราก็รู้สึกว่า wave ที่เข้ามายังไทยเนี่ยนะคะ มันจะเป็นคนละ wave กับเมืองไทยมันมีนะซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นตอนนั้นเราควรจะแบบพูดยังไงดีเพราะเราไม่ได้เป็น minimalist จาก wave นั้นก็คือ wave เศรษฐกิจพอเพียงอันนี้เราเชื่อว่าเป็นเหมือนกับ wave แห่ง minimalist แบบไทยๆเรื่องของแนวเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยแต่ว่าอันนั้นอ่ะมันจะไม่ใช่กับคนรุ่น Gen Y แน่นอนเพราะว่าเราเด็กมากอะตอนนั้นอะนะหรือไม่เกิดแล้วเนาะแต่เด็กมากที่จะรับรู้ถึงประเด็นเนี้ยแล้วเราอาจจะส่วนตัวนะคะไม่ค่อยเข้าใจในประเด็นความหมายนั้นสักเท่าไหร่ ว่ามันเป็นอย่างไรเพราะตอนนั้นพูดถึงเรื่องของการทำมาหากินแล้วเนาะในประเด็นเนี้ยนะคะขออนุญาตแบบพยายามเราจะพูดในสิ่งที่เราเข้าใจแล้วกันเรานึกถึงเรื่องของการทำมาหากินนะคะซึ่งณตอนนั้นอะเรายังเป็นเด็กประถมซึ่งหมายความว่าเราจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะแล้วอะไรจะยังไงเพราะเราเองไม่มีศักยภาพในการไปหารายได้นะคะคือ wave minimalist ของเราเนี่ยมันมาจากต้องใช้คำว่า external factor จริงๆอะก็คือมันมาจากแบบกับโลกโลกาภิวัตน์อะมันมาจากโลกที่แบบอินเทอร์เน็ตมา Netflix มาAmazon.com มาทำให้เราได้เสพเนื้อหาพวกเนี้ย เราก็รู้สึกว่าจะเป็นกลุ่มที่มีความต่างมากๆจากกลุ่มที่ เหมือนกับ wave หนึ่งก็คือ wave ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเราว่าเราควรจะเปรียบเทียบเหมือนกันเนอะเพราะว่าอย่างญี่ปุ่นเองเขาก็แบบย้อนไปได้ถึงแบบไม่ว่าจะเป็นยุคสงครามโลกหรือย้อนไปถึงแบบประวัติศาสตร์ประเทศเขาที่แบบมีแต่อุทกภัยสึนามิทำให้คนญี่ปุ่น ตั้งแต่โบราณกาลมาหรืออะไรแบบนี้หรือคนจำนวนหนึ่งมีจิตใจที่พร้อมที่จะเป็น minimalist อยู่แล้วเพราะว่าต้องสละบ้านเรือนคือโอเคมันอาจจะไม่ได้ตลอดนะแต่ว่าต้องพร้อมที่จะทำใจว่าโอ้เนี่ยเมื่อแผ่นดินไหวตื้อๆๆทำไมถึงเราไม่ควรจะสะสมสิ่งของอะไรแบบเนี้ยนะคะหรือว่ามันเป็นแบบอย่างสิงคโปร์เราไปดูว่าเฮ้ยบ้านพวก HDB flat นะหรือแม้กระทั่งฮ่องกงซึ่งแบบราคาบ้านต่อตารางเมตรนี่คือสูงปิดที่สุดในสากลโลกอย่างเงี้ยคือเราจะเข้าใจได้ในบริบทนั้นไงแต่อย่างของเราเองเนี่ยหมายความว่ามันน่าสนใจนะทุกท่านถ้าพูดไปเนาะคือเราถูกสอนว่าโอ้ยบ้านเราเนี่ยในน้ำมีปลาในนามีข้าวโอ้ยมีทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่า concept เนี้ยมันจะไม่ได้สอนให้เราเป็น minimalist นึกออกไหมคือเรารู้สึกสอนว่าเราโตมากับเหมือนกับมีทรัพยากรธรรมชาติที่แบบ rich มากอะไรเงี้ยนะคะแต่ในขณะเดียวกันพอโตมาสักพักหนึ่งเนี่ยมันเริ่มมีของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งถ้าให้เราไปเชื่อมโยงเนี่ยก็น่าจะเป็นยุคแบบ 40 จะเชื่อมกันอย่างดีว่าเอ้ยที่สุดแล้วเนี่ย เรากำลังตอนแรกจะเป็นแบบเป็นเสือตัวที่5ไปอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ wave เนี่ยค่อยๆผ่อนลงแต่ว่าอ่ะพูดไปพูดมาวนอีกแล้วนะ content วนคือรอบเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็น wave ใหม่แต่สิ่งหนึ่งที่เรากำลังคิดนะว่าทุกคนรู้จักแล้วอุ้ย minimalist เนี่ยแต่เราก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้พูดตรงๆเหมือนกันนะไม่แน่ใจว่าอันนี้อยากให้ทุกท่านช่วยคิดว่ามันจะกลายเป็นแบบนี้หรือเปล่าคือ มันเหมือนเป็นแฟชั่นที่แบบโหป๊อปสักยุคหนึ่งแล้วแบบหลังจากนั้นก็เลือนหายไปนะคะแต่ว่าเรารู้สึกว่าอันเนี้ยส่วนตัวนะอยากจะคาดหวังว่ามันไม่น่าจะเป็นแบบป๊อปแป๊บหนึ่งอะคือที่สุดแล้วมันจะมีคนที่แบบล้มหายตายจากวงการนี้ไปอันเนี้ยแน่นอนแต่ว่าเรารู้สึกว่าไลฟ์สไตล์เนี้ยจะเป็นไลฟ์สไตล์ที่เนื่องจากมันธรรมดาสามัญที่สุดแล้วทุกท่านมันน่าจะคงอยู่นะคะคือที่กังวลไม่ได้กังวลสิพูดยังไงดีนะคือเผ่าพันธุ์ minimalist เนี่ยเราเชื่อว่าจะมีเป็นมาเรื่อยๆแหละแต่มันอาจจะมีช่วงนึงที่ peak หมายความว่ามีสมาชิกเยอะแล้วมันก็จะมีช่วงที่แบบลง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 จนกระทั่งคงที่ว่า เนี่ยวงเล็บนะในประเทศไทยก็จะมีสมาชิกประมาณเนี้ยนะคะประมาณเท่านี้แล้วก็ไหลทานหมุนวนไปคล้ายๆกับเรื่องนี้เลยเหมือนเราเคยไปสัมภาษณ์ใช่ไหมคนที่เป็นนำเข้าโตเกียวไบค์ที่มันจะมียุคนึงคนแบบโอ้ดาราด้วยเนาะฮิตปั่นจักรยานมากๆอะไรเงี้ยเขาก็พูดเหมือนกันว่าช่วงนั้นแบบขายของได้ดีสุดเลยและต่อมาก็โอเคลดลงแล้วก็จะเห็นแล้วล่ะว่าสุดท้ายแล้ว community จักรยานในไทยเนี่ยหรือในกรุงเทพเนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้จบนะคะ เราก็เชื่อว่า minimalist ของเราเนี่ยก็จะเป็นแบบเนี้ยคือมันอาจจะผ่านจุด peak ไปแล้วก็ได้นะพูดตามตรงทุกท่านหรือช่วงเนี้ยอาจจะยังอยู่ในจุด peak เราบอกไม่ได้หรอก แต่เดี๋ยวสักพักนึงก็ มันก็จะไปตามธรรมชาติของมันเนาะในการคงที่ <laughs> นะคะเฮ้ยวันนี้พูดอะไรก็เหมือนกับมีความแนวปรัชญานิดๆหรือเปล่าไม่รู้นะต้องบอกว่าคิดถึงทุกท่านมากตอนนี้ต้องขออภัยพูดเองเนี่ยรู้สึกว่าวันนี้มันมีความเป็นวิชาการสูงนะตอนท้ายแล้วก็จะโปะโปะตบตบให้ทุกท่านแบบ relax หน่อยนะคะ relax หน่อย เอาเป็นว่าสัปดาห์นี้นะถ้าแบบพูดอะไรผิดไปนะภาษามัน นู่นนี่นั่นต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะจะไปฝึกภาษาญี่ปุ่นให้ดีกว่านี้นะคะ แล้วก็สำหรับสัปดาห์นี้ต้องขอบคุณมากนะคะที่ฟังจนจบรายการแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องอะไรนะคะอย่าลืมติดตามกันนะจ๊ะคิดถึงทุกท่านเหมือนเคยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ